สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เอ่อ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปของผมได้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีข้อมูลเกี่ยวกับค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ ของแรงงานในภาคเกษตรในประเทศอิสราเอลนะครับ ว่าค่าจ้างขั้นต่ำปัจจุบันนี้ได้เท่าไหร่ ค่าจ้างขั้นต่ำปัจจุบันนี้นะครับ ได้ปรับค่าแรงขึ้นนะครับ เป็น เดือนละ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เชคเกลนะครับ จากปกติ เดือนละ ห้าพันสามร้อย เชคเกลนะครับ หรือถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็จะเป็นชั่วโมงละ สามสิบจุดหกหนึ่ง เชคเกลต่อชั่วโมงนะครับ แล้ว ถ้าเราทำงานเกินล่วงเวลานะครับ หรือ โอ ที นะครับ หากทำงานเกิน แปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ สอง ชั่วโมงแรกนะครับ จะได้อยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองหก เชคเกลต่อชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะได้อยู่ที่ชั่วโมงละ สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เชคเกลต่อชั่วโมงนะครับ ก็ข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายที่นายจ้างสามารถหักจากเงินเดือนเราได้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นายจ้างสามารถหักอะไรได้บ้าง นะครับ ก็จะมีดังนี้เลยนะครับ หนึ่งนะครับ ค่าภาษีรายได้นะครับ และประกันสังคมของอิสราเอล นะครับ สองนะครับ ค่าประกันสุขภาพ สามนะครับ ค่าน้ำ ค่าไฟ นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสี่ ค่าที่พักอาศัยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับค่าจ้างขั้นต่ำและก็ สิ่งที่นายจ้างหักจากเงินเดือนของเรานะครับ อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ